นี้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาเราศึกษาคำสอนพระเจ้าจะมีคำว่า นวังคะสัตุศาสตร์เคยได้ยินกันไหม หมายความว่าเป็นคำสอนของพระบรมศาสดาที่มีองค์เก้า พุทธพจน์ที่มีองค์เก้าประการ หรือส่วนประกอบเก้าอย่างเรียกนวังคะสัตุศาสตร์ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือสุตตะไขยะวยากรณะเป็นต้นเคยได้ยินกันไหม บางทีเราจะมีคำว่าไตรปิฎกจะมีคำว่าปิฎกสามใช่ไหม คือ พระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกนี่แยกเป็นปิฎกสาม แรกทีเดียวเนี่ยมีแค่ธรรมกับวินัยใช่ไหมสองอย่าง พระเจ้าตรัสบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมและวินัยที่พระตถาคตแสดงและบัญญัติแล้วธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของเธอหลังการล่วงไปแห่งเราฉะนั้นทีแรกจริงๆมีใช้คำว่าธรรมและวินัยใช่ไหม แม้แต่สังคายนาครั้งที่หนึ่งจริงๆเนี่ยก็ยังไม่ชัดที่จะแยกออกมาเป็นปิฎกสามแต่มีธรรมและวินัยที่จริงอยู่ในนั้นแหละ วินัยก็ตรงตัวเลยวินัย ส่วนธรรมะก็แยกเป็นสุตตันตะและอภิธรรมะก็อยู่ในนั้นเลย แต่พออยู่ต่อมามาสังคายนาครั้งที่สองสามทั้งหลายก็แยกออกมาชัดเจนเลย เป็นวินัยปิฎกสองหมื่นหนึ่งพันพระธรรมขันธ์ แล้วก็ ตัวสุตตันตปิฎกสองหมื่นหนึ่งพันพระธรรมขันธ์อภิธรรมปิฎกสี่หมื่นสองพันพระธรรมขันธ์ใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นี่คือธรรมและวินัย ฉะนั้นคำว่าธรรมและวินัยจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีนี่แหละก็คือธรรมะและวินัยก็คือพระธรรม แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นั่นแหละธรรมวินัยนั่น แต่ก่อนยังไม่แยกออกให้ชัดเจน นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ ต่อมาก็แยกเป็นวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎก ก็ยังเหลืออยู่ แปดหมื่นสี่พัน อยู่ดี ฉะนั้นคำสอนพระเจ้าเนี่ยมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ต้องจับตรงนี้ได้ก่อน นั้นใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยเป็นยังไม่ได้ที่แรกจริงๆเป็นธรรมแก่วินัยกับวินัยแต่ก็ยังมี แปดหมื่นสี่พัน ใน แปดหมื่นสี่พัน ก็เลยมาแยกแล้ว นะเขาก็มาจัดรวมเป็น ธรรมขันธ์วินัยปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน อภิธรรมปิฎกก็ สี่หมื่นสองพัน รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ทีนี้ ต่อมาก็มาแยกเป็นนิกายห้า นะทีมสังอังโค ทีฆนิกายใช่ไหม มัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกายแล้วก็ขุททกนิกาย อันนี้ก็ไปแยกเป็นนิกายห้า นะเข้ามาแยกเป็นองค์เก้าฉะนั้นต้องเข้าใจที่จริงเนี่ยทั้งหมดจะว่าเป็น ธรรมและวินัยก็ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จะเป็นนิกายเป็น ปิฎกสามก็ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นิกายห้าก็ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์องค์เก้าก็เป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้องค์เก้าก็ หนึ่งสุตตะคือพระสูตรทั้งหลายรวมทั้งพระวินัยปิฎกและนิเทศเป็นต้นด้วยคำว่าสุตตะเนี่ย เป็นเป็นแบบนี้นะไคยะเนี่ย อันนี้มีที่มีร้อยแก้วและร้อยกรองผสมกันได้แก่พระสูตรที่มีคาถาทั้งหมดเลย ที่เป็นคาถาเถรีคาถาเนี่ยตัวเถระคาถาเถรีคาถา ส่วนไวยากรณะไวยากรณ์ก็คือการร้อยแก้วล้วนๆได้แก่อภิธรรมปิฎกทั้งหมดเลย ในพระอภิธรรมปิฎกทั้งหมดเนี่ยเป็นไวยากรณะเป็นไวยากรณ์ ในพระอภิธรรมกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาคตเมธรรมากุศลายสมินยสเนี่ย กุศลังจิตตังเปตระนิวะเปตา คาถานี่ประเภทเป็นธรรมบท เถระคาถาเถรีคาถาเป็นต้น ส่วนอุทานได้แก่ตัวคาถาพุทธอุทานมีทั้งหมดแปดสิบสองสูตร แล้วก็อิติวุตกะ อันนี้มีร้อยกับสิบสูตรในอิติวุตกะนี่เป็นผลงานของ พระนางคุชุตลา คุชุตลาที่เทศสอนนางสามาวดีพร้อมด้วยบริวาร ในอิติวุตกะเนี่ยถ้าเราไปดูในพระสูตรจะไม่มีคำว่าเอวเมสุตัง จะไม่มีคำว่าข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เพราะพระอานนท์ให้เกียรติใคร ให้เกียรตินางคุชุตลา ชาตกะนี่คือชาดก มีทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบเรื่อง แต่พอไปนับจริงๆอ่ะมีแค่สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเรื่องขาดไปสาม